ดูเป็นเมนูแบบคาเฟ่ หอมน้ำผึ้งมากทุกคน มันจี มันคือการผสมผสานที่ดีเว้ย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ครัวอิชั้นครัวอิชั้นของเราในวันนี้นะคะ เราจะทำเมนูที่หรูหราหมาเห่าจะทำง่ายมากๆนะคะ เมนูนั้นก็คือ นมสดมะม่วงสุก top ด้วยไอศครีมค่ะทุกคน และเราจะสรรสร้างเมนูนี้นะคะ ด้วยพระเอกของเรา นั่นก็คือนมตราหมี UHT ที่อยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งมันจะต้องออกมาอร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่โตมากับนมตราหมีก็จะรู้อยู่แล้วว่านมตราหมีเนี่ยมีความแบบ อร่อยนะคะพูดถึงวัตถุดิบในวันนี้ของเรากันดีกว่านะคะ อย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องมีมะม่วงนะคะ แต่จริงๆเมนูนี้สามารถ ดัดแปลงได้หมดเลยนะ ว่าใครชอบแบบผลไม้อะไรก็ดัดแปลงได้ แต่ว่าอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้ามะม่วงนะหน้าฝนก็ต้องแบบมาพร้อมกับมะม่วงสุกนะคะ ใช้ผลไม้ตามฤดูกาลแล้วก็เลยเลือกเป็นมะม่วงมา แล้วก็เราก็จะใช้พระเอกของเรานะคะนมตราหมี UHT ค่ะ รวมถึงก็จะมีน้ำตาลนะคะซึ่งอันนี้ก็จะตามชอบเหมือนกันแล้วแต่ใครชอบหวานมากหวานน้อยนะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของไอศครีมเนี่ยเราก็จะมาใช้นมตราหมีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกที่เราจะต้องทำก็คือจัดการน้องมะม่วงก่อนค่ะ วันนี้แต่งตัวฮารุฮารามากเลยนะเว้ย เพราะว่าอยากสวยบ้างนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้แต่งตัวสวยๆเท่าไหร่เพราะว่าอยู่แต่บ้าน มะม่วงสุกค่ะ เดี๋ยวอย่างแรกที่เราจะทำก็คือ ทำซอสก่อนนะคะ ไม่โดนมือนะ ไม่เอานะ อันแรกของเรา เฮ้ยลูกเดียวก็พอแล้ว เพราะว่าลูกนี้ก็ใหญ่อยู่ โอเค เราก็หั่นเต๋าน้องมะม่วงไปแล้วนะคะ1ลูก วิธีทำซอสก็คือง่ายมาก ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็เอาน้องมะม่วงนะคะ ใส่เข้าไปเลย เนื่องจากว่าวันนี้เราจะ healthy นะคะ เพราะฉะนั้นการเติมน้ำตาลเนี่ย อันนี้แล้วแต่ชอบเลย แต่กี้เราลองชิมมะม่วงแล้วหวานแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่างั้นไม่ต้องเติมน้ำตาลดีกว่า ธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยแหละ น่าจะอร่อยแล้วนะคะ คอยบี้บี้ให้น้องแบบ เละๆกลายเป็นซอสอะใช้ความร้อนช่วยนะคะ ได้แล้วนะคะทุกคน คือจริงๆอะไม่จำเป็นต้องแบบว่าโอ้เป็นน้ำเหลวเปลวขนาดนั้นนะ เราก็ยังมีความแบบ texture เป็นเนื้อๆอยู่บ้างนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะทุกคน หลายคนจะบอกว่าทำไมมันดูเละจังเลยคะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมันจะอร่อยสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราจะต้องรอให้ซอสมะม่วงของเราเนี่ยเย็นตัวลงก่อนที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาทำไอติมกันในช่วงนี้นั่นเองนะคะ และวัตถุดิบนะคะที่เราเลือกมาทำไอศครีมก็คือ นมตราหมี UHT นั่นเองค่ะก็เนื่องในเทศกาลดื่มนมโลกนะคะส้มก็อยากจะให้ทุกคนค่ะเลือกดื่มนมที่อร่อยแล้วก็มีประโยชน์นะคะเลือกดื่มนมตราหมี UHT ค่ะเป็นรสชาติอร่อยที่ทุกๆคนชื่นชอบนะคะมีหลากหลายรสชาติเลยแล้วก็เหมาะมากๆเลยนะคะในการจะเอามาสร้างสรรค์เป็นเมนูเครื่องดื่มอร่อยๆง่ายๆที่บ้านค่ะนมตราหมี UHT นะคะมีด้วยกัน2รสชาติค่ะรสชาติแรกนะคะก็คือนมตราหมี UHT รสน้ำผึ้งนะคะหอมแล้วก็ได้ประโยชน์ค่ะจากน้ำผึ้งแท้ๆจากธรรมชาติและนมตราหมี UHT รสมอลต์นะคะหอมแล้วก็ได้ประโยชน์จากมอลต์สกัดเข้มข้นค่ะ ซื้อนมตราหมี UHT นะคะในช่วงเทศกาลดื่มนมโลกค่ะก็พบกับโปรโมชั่นแล้วก็ของพรีเมียมน่ารักน่ารักนะคะได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วประเทศนะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์ค่ะพิเศษสุดๆนะคะซื้อนมตราหมี UHT นะคะที่ 7-Eleven ได้ในราคาพิเศษ2กล่อง20 บาทเท่านั้นเองตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่23 มิถุนายนนี้ค่ะและใครนะคะที่ create เมนูนะคะจากนมตราหมี UHT เป็นเมนูอะไรได้อีกนะคะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะเพราะว่าเรามีของรางวัลมาแจกกันจ้ารายละเอียดต่างๆนะคะเดี๋ยวส้มจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยค่ะมาเดี๋ยวเรามาทำไอติมกันดีกว่าค่ะทุกคนไปสำหรับรสชาติไอศกรีมที่เราเลือกจะมาทำนะคะก็เป็นรสเดียวกับนมที่เราจะทำเหมือนกันนะคะนั่นก็คือนมตราหมี UHT รสน้ำผึ้งนั่นเองนะคะมา อุ้ยหอมมากนึกถึงตอนเด็กๆเลยอะเราก็จะเทนะคะลงไปในช่องนี้แล้วเราก็จะปล่อยให้น้องสร้างตัวเองเป็นไอศกรีมประมาณ15 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างมันช่าง perfect ขนาดนี้นี่ สวยงามขั้นตอนสุดท้ายค่ะคือการประกอบร่างน้องเข้าด้วยกันนะคะอย่างแรกเลยก็คือเบิกน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งอันนี้เนี่ยมาตั้งแต่คลิปไหนตั้งแต่คลิปที่เราเปิดอะไรนะเครื่องครัวสุดคิ้วที่เราตั้งใจทำน้ำแข็งเป็นรูปยิ้มเลยแล้วเราก็ไม่เคยเอาออกมาอีกเลยใส่ซอสของเราที่เย็นแล้วนะคะทุกคนแนะนำว่าควรจะทำเป็นแก้วใสเพราะว่าจะได้เห็นความน่ารักของน้องอ่ะประมาณนี้นมตราหมี UHT รสน้ำผึ้งค่ะไปเลยจ้า ดูแค่นี้ก็น่ากินแล้วอะ ค่อยๆนะคะมันจะได้ยังไม่ผสมกันแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ นี่ไงน้ำแข็งรูปยิ้มตาดาน ว้าว แต่ก็ต้องไม่เยอะเกินไปเพราะว่า ข้างบนสุดของเราจะเป็นไอติม อยากให้หน้ายิ้มมันเผยหน้าขึ้นมา นี่ช้อนเรายังเป็นหมีเลยนะเว้ยเอาล่ะวินาทีแห่งความเป็นจริง1 2ว้าเสร็จแล้วดูเป็นเมนูแบบคาเฟ่ น่ารักกรุบกริบค่ะทุกคนมาชิมกันดีกว่าไอติมแบบผสมกับอุ้ยนมด้วยนิดนึงเอามา หอมน้ำผึ้งมากทุกคนมันจีอ่ะวิธีกินผสมสิคะความสนุกอยู่ตรงนี้ละนี่ลองค่ะ มันคือการผสมผสานที่ดีเว้ย คือยังไง เราได้กลิ่นของมะม่วงผสมกับน้ำผึ้งเว้ย มันเลยมีความแบบหอมอร่อยกลมกล่อมมากค่ะทุกคน แล้วก็ความหวานคือแบบกำลังดี รู้สึกแบบกินแล้วสุขภาพดี healthy ทุกคนดีมาก ไปลองทำไปหาทำค่ะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคราวหน้าอยากให้ทำเมนูอะไรอีกในครัวอิชั้นก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกัน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ